สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP คลิปนี้แอดมากับความปังของน้องลิซ่าและความตัวแม่แฟชั่นวีคที่จะกลับมาทวงบัลลังก์แล้วค่ะ และเช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอด ฟังแล้วถูกจริตก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ดีเลย ส่วนใครดูจบแล้วชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดและทีมงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มาเริ่มที่ความปังของน้องลิซ่ากันก่อนนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่านี่มันคนหรือประทัดทำไมมันปังได้ปังดี ปังเวอร์เกินเบอร์มากแม่ เมื่อข่าวของน้องลิซ่าที่ได้เป็นนักแสดงร่วมในซีรีส์ฮิตอย่าง White Lotus ที่ถ่ายทำในประเทศไทย ได้ถูกตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษของไทยค่ะอ๋อ ก็คนมัน famous เนาะให้ทำไงได้ ผ่านมาตั้ง3วันละสื่อยังไม่เลิกทำข่าวอีก เวอร์มาก นอกจากนี้น้องลิซ่ายังเป็นหนึ่งใน 100 Finalists of the People Awards 2024 ที่สุดของ 100 คนไทยใน The People Awards ปี 2024 โดยรางวัลอันทรงเกียรตินี้จะเชิดชูบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นผ่านการประสบความสำเร็จ ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นผู้นำด้วยธีม People Go Beyond ต้นแบบของคนผู้มีความทะยานก้าวข้ามขีดจำกัด ซึ่งงานประกาศรางวัลจะมีขึ้นในวันที่ 17 มีนาคมนี้นะคะ และรางวัลนี้น้องลิซ่าเคยได้รับมาแล้วในปี 2022 ด้วยค่ะ แล้วปีนี้น้องก็ได้รับมันอีกครั้งอ๋อหอสุดยอดรางวัลอันทรงเกียรติ คุณค่าที่ลิซ่าคู่ควรจริงๆและความเป็น Queen of Engagement ก็สร้างเรื่องอีกแล้วค่ะ เมื่อคุณอิบราฮิม มาลูฟ นักทรัมเป็ตโปรดิวเซอร์ผู้เรียบเรียงเสียงประสาน และนักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศสเลบานอน ก็ได้มาลง IG Story ขิงความ Power of LISA อีกครั้งค่ะ ที่ล่าสุดนั้นคลิปที่คุณเขาได้เซลฟี่กับน้องลิซ่าบนเวทีเดอะกาล่าตอนนี้มียอดวิวทะลุ 7 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กรี๊ดมากเหมือนว่าคลิปนี้จะเปลี่ยนชีวิตเฮียเขาเลยจริงๆ เฮียเขาเลยเอามาลง IG อีกรัวๆเลยค่ะ อ่ะ ก็ตามไปดูคลิปเขาอีกนะคะ เดี๋ยวถ้าถึง 8 ล้านวิวเขาคงมาลงอีกครั้งอะค่ะ โอ้ เฮียเขาต้องประทับใจในตัวน้องลิซ่ามากๆแน่ๆเลย และมาต่อด้วยประเด็นฮอตที่ต้องบอกว่าตัวแม่แฟชั่นวีคจะกลับมาทวงบัลลังก์แล้วค่ะ เมื่อมีรายงานว่าสมาชิก BLACKPINK คาดว่าจะเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week ปีนี้ โดย JISOO จะเข้าร่วมโชว์ของ Dior ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ROSE เข้าร่วมโชว์ Yves Saint Laurent ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์เช่นกัน ส่วนพี่ JENNIE จะเข้าร่วมชมโชว์ของ Chanel ในวันที่ 5 มีนาคม และสำหรับน้องลิซ่านั้น แม้จะไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าน้องจะเข้าร่วมชมโชว์ของแบรนด์ไหน เลยเหวี่ยงแหคาดการณ์กันว่าลิซ่าน่าจะเข้าร่วมงานของ Acne Studio ในวันที่ 18 กุมภามูแกลในวันที่ 3 มีนาลุยฟิตทองในวันที่ 5 มีนา มิวมิวในวันที่ 5 มีนา และโลเอเวในวันที่ 1 มีนาค่ะ โดยการร่วมชมแฟชั่นโชว์ของลิซ่าในแบรนด์ดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ นี่เป็นเพียงสมมติฐานเมื่อเทียบกับแบรนด์ต่างๆ ที่น้องเคยร่วมงานด้วยอยู่แล้วค่ะ เพราะใดๆก็คือนาเทเนขอเชื่อว่าลิซ่าจะไปเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ไว้ก่อนค่ะ ถ้าผิดหวังเดี๋ยวค่อยทำใจทีหลังเอาค่ะ ซึ่งถ้าได้เข้าร่วมกันทั้ง 4 คนทรงพลังสี่สาวแบล็คพิงค์มันจะดีมากๆเลยนะพวกเธอ แอดว่ามันจะต้องตื่นเต้น เพราะจะมียอด hype สูงแน่ๆ และจะได้รู้จริงๆแล้วว่ายอด EMV สูงสุดจะไปตกอยู่ที่ใครค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับความ famous เฟย์ใจ ความเป็นคนไทยที่ดีที่สุดแบบ Go Beyond และความเป็นเจ้าแม่ engagement ของน้องลิซ่าเม้นมาอวยยศน้องลิซ่ากันได้เลยเต็มที่ และความฉันจะมาทวงบัลลังก์คืนของ Member BLACKPINK ถ้ามาครบจริงจะแตกตื่นไหมยังไงว่าเม้นมาคุยกันเยอะๆเลยนะคะพอสอสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนจะชอบคลิปนี้แอดขอกดไลค์นะคะ แล้วพวกเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้เพื่อนๆมีความสุขสนุก enjoy กับการรับชมคลิปช่องกับเราLISA yaah very VIP รักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.